สวัสดีครับ ท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงวันนี้ คุณตาวิถีไทยก็มาอัปเดตต้นเสน่ห์จันทร์ขาว ที่ซื้อมา เนาะจากเว็บไซต์จากออนไลน์เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ ตัวนี้ก็เพื่อนๆของเขาที่คุณตาซื้อมา ในช่วงนั้นนะประมาณ 4 ต้น ขายไปแล้ว 3 นะยังเหลืออยู่กอนี้กอนี้นี่ ขึ้นอยู่ 2 ต้นนะขึ้นอยู่เห็นบ่ขึ้นอยู่ 2 ต้นนี่ กำลังจะแตก ตัวนี้ออกมาอีกเป็นต้นที่ 3 เนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว และคุณตาวิถีไทยก็เลยออเดอร์เพิ่มมาอีก10เงานะ10 เงา เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่าหลังจากที่คุณตาฝังลงในถุงเสร็จแล้วก็เริ่มป่งได้ท่านผู้ชมไอ้นี่ เริ่มสิป่งโดยเอาขุยมะพร้าวนี่ปิดไว้เนาะ เอาขุยมะพร้าวปิดไว้นี่เริ่มแทงยอดขึ้นมาแล้วนี่ข้างนี้ก็มียอดนิดนึง ตัวนี้ก็กำลังแทงยอดขึ้นมาเนาะท่านผู้ชม เอาปิดไว้คือเก่าปิดไว้คือเก่าให้มันมีความชุ่มเนาะ ความชุ่มความชื้นตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็กำลังแทงยอดขึ้นมานี่ท่านผู้ชมเห็นบ่ เสน่ห์จันทร์ขาวเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ เป็นต้นไม้ที่คนกำลังฮิตนิยม เป็นต้นไม้ ปลูกไว้แล้วก็มีเสน่ห์เห็นบ่ตามชื่อตัวนี้ก็คือกันกำลัง นี่กำลังออกแตกเขียวๆขึ้นเนาะตัวนี้เขียวๆขึ้น เสน่ห์จันทร์ขาวถ้าพูดถึง ความเป็นมงคลก็ตามที่โบราณเพิ่นว่านั่นแหละเสน่ห์เห็นบ่ ปลูกไว้ก็มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครก็อยากอุปถัมภ์ค้ำชูเพราะเป็นคนมีเสน่ห์ ถ้าหากว่าคนบ่มีเสน่ห์เด้ ขี้ไล่ท่ายเปหัวเลกอกยาใหญ่ส่งสไนกะมัดยุ่มยางคำเว้าคำจาก็เป็นตะสั่ง คนบ่มีเสน่ห์ คนบ่มีวาสนาเฮ็ดหยังกะบ่ขึ้นทำมาค้าขายกะบ่ขึ้น เฮ็ดการงานหยังกะบ่เจริญรุ่งเรือง คนด้อยวาสนาอันนี้โบราณเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาแนวมาเสริมเติมแต่งโบราณเพิ่นว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งเฮาบ่ค่อยมีเสน่ห์บ่ค่อยมีวาสนาเฮาก็เติมเสริมเติมแต่งเอาเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> แม่นอีหลีบ่ปลูกต้นเสน่ห์นี่ก็จะมีเสน่ห์ใช่ไหมคุณตาวิถีไทย เป็นความเชื่อของคนโบราณคุณตาวิถีไทยกับรับรองให้บ่ได้แต่ว่า อันดับแรกที่คุณตาวิถีไทย ได้รับ จากต้นอันนี้ก็คือหนึ่ง ความงามเห็นบ่ ใบของเขา เวลาเราเบิ่งต้นไม้ใบหญ้าสีเขียวนี่ มันสิเฮ็ดให้เรารู้สึกสดชื่นมีความสุขเวลาที่เขา ออกแม่แผ่ลูกออกใบใหม่นี่เห็นบ่บ่ว่าสิเป็นเสน่ห์ บ่ว่าสิเป็นเงินไหลมาด่างขาวที่คุณตาวิถีไทยขยายพันธุ์ออกมา ก็เพิ่มเป็น2ใบ3ใบหรือจะเป็น ปีกกินนารีหรือจะเป็นเปเปอร์โรเมียขาว ด่างหรือจะเป็นเงินใบละพันเนาะหรือเสน่ห์จันเขียวนี่ เงินไหลมาผู้ฉลุ พญาจงอาง แบ็กเมจิกเห็นบ่นี่กำลังแผ่กิ่งก้านสาขาขึ้นบักใหญ่ หรือจะเป็น กวักพุทธเจ้าหลวงหรือสีผสม อ้อมเพชร ฮกหลง แก้วสารพัดนึกเห็นบ่หรือก็จะมาทางนี้นี่นี่ อันนี้ก็คือกันมวลหมู่นี้ก็มีเสน่ห์จันแดงเพิ่นว่าคนที่ซื้อนะเพิ่นแถมมาให้ต้นนึง ประการที่สอง เป็นต้นไม้ฟอกอากาศเพราะว่า เวลาที่เราไปซื้อ ต้นไม้ใบหญ้านี่ คนที่ขายก็บอกว่าคุณตาอันนี้เป็นต้นไม้สวยงามไม้มงคลไม้ฟอกอากาศเด้อว่าซั่นฮะ ก็เว้าตามเขาเนาะจริงๆแล้วที่เฮาเรียนใน วิทยาศาสตร์เบื้องต้นต้นไม้ใบหญ้าที่อยู่ในธรรมชาตินี่ ในเวลากลางวันเขาก็จะคายออกซิเจนเนาะ เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆต้นไม้ มันก็สิรู้สึกสดชื่นเพราะว่าเป็นก๊าซที่ร่างกายของเราต้องการ แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนกะสิคายคาร์บอนไดออกไซด์ไม่เหมาะที่จะนอนอยู่ใต้ต้นไม้นะ <laughs> บาดนี้นอกจากจะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศแล้วเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครู ยกเอาต้นเสน่ห์จันทร์ขาวอันนี้เข้ามาในห้องเรียน แล้วก็บอกลูกๆนักเรียนว่าลูกๆนักเรียน วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นเสน่ห์จันทร์ขาวนะว่าซั่น นักเรียนนี่มักขนาด เวลาที่ได้เรียนเกี่ยวกับวิชาศิลปะศึกษา ได้วาดได้เขียนได้ระบายสีนี่มักมาเต็มห้องนะ ครูก็มักจะเอาต้นไม้ใบหญ้าอะไรมาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีเพื่อเป็นการฝึกกล้ามมัดเนื้อเล็ก ฝึกจินตนาการ เพราะว่าเด็กนี่กำลังมีศิลป์เขาเรียกว่า กำลังสร้างเสริม เป็นการ เฮ็ดให้มีจินตนาการเนาะเด็กมีพัฒนาการที่ ไปได้กำลังดีเขาสิคิดว่าโอ้ได้วาดได้ตวัดป้ายพู่กันนั่นนี่นี่นั่น แล้วก็นี่คือเสน่ห์จันทร์ขาว นักเรียนได้เรียนรู้ พืช ของพื้นถิ่นเนาะ ในระดับมหาลัยในระดับมหาลัยนี่ อาจารย์ก็จะมอบหมายให้นิสิตนักศึกษาบอกว่า วันนี้สัปดาห์นี้อาจารย์จะให้พวกเธอตั้งโจทย์ไว้ ให้พวกเธอนี่ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเสน่ห์จันทร์ขาวนะ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรทำไมถึงเรียกเสน่ห์จันทร์ขาว มีสัญลักษณ์อะไร ที่เรียกว่าเสน่ห์จันทร์ขาว หรือเสน่ห์จันแดง จันดำ จันโกเมน จันประกายดาวอะไรต่างๆนี่ เอามาเปรียบเทียบกัน แล้วทำไมเขาถึงเรียกเสน่ห์จันทร์ขาว เพราะอะไร ดูที่ก้านเขาหรือเปล่า หรือดูที่ใบของเขา ก็เปรียบเทียบกันเนาะ บัดนี้หลังจากที่ใครที่ได้ข้อมูลมาโดยละเอียดแล้วนี่ ใครที่ได้ละเอียดที่สุด แล้วก็คุณประโยชน์ในการปลูก การขยายพันธุ์การใช้ดินเพาะปลูกอะไรต่างๆ โหลดลงในอินเทอร์เน็ต เอาข้อมูลมาโหลดในอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วก็ ใครที่อยากได้ข้อมูลก็แค่มีโทรศัพท์มือถือ มีคอมพิวเตอร์ มีโน้ตบุ๊ก แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต ก็สามารถที่จะ หาข้อมูลได้นะ โดยที่บ่ต้องไปห้องสมุดอีก อาจสิ เสี่ยงกับโควิด-19 นะ ทีนี้ถ้าใครอยากได้เอาไปปลูกก็สามารถทักเข้ามาใน inbox นะ กล่องข้อความ เธอก็ขาย นะ ส่งขายทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต ส่งขายทางไปรษณีย์ สร้างรายได้เป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ เห็นบ่ เข้าไปในอินเทอร์เน็ตคลิกเข้าไปสิมีคนขายในเว็บไซต์ เสน่ห์จันทร์ขาวต้นเล็กๆ ประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้นี่ มวนเล็กๆส่ำนี่นี่นี่ บ่ต่ำกว่า500ขึ้นนะ ต้นใหญ่ๆ ฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้ใหญ่ๆขึ้นนะ เป็นพัน2,000นะ3,000ก็มี ปฏิโททิโทพิลึกบ่แม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทย แม่น เสน่ห์จันทร์ขาวนี่ราคาไม่มีตก บ่มีตก อยู่ยั่งยืนยงตลอดเนาะ <laughs> และประการต่อมาเสน่ห์จันทร์ขาวยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ เวลาที่ไปเยี่ยมคุณตาคุณยาย เป็นของชำร่วย มอบให้ลูกให้หลานเอาให้เป็นของกำนันเป็นของที่ระลึก ลูกหลานมาเยี่ยมเฮือนเยี่ยมซาน เข้าไปในหลังเฮือนคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า เห็นต้นเสน่ห์จันทร์ขาวอยู่โอ้อยากได้เด้คุณยายว่าซั่นอยากได้เอามาปลูก <laughs> ยายเราก็บอกว่า
เอาไปเลยหลานเอ้ยต้นเสน่ห์จันทร์ขาวนี่สวยแล้วก็มีเสน่ห์ใครปลูกไว้ บ้านไหนเรือนไหนปลูกเสน่ห์จันทร์ขาวไว้ก็มีเสน่ห์เมตตามหานิยมยายจะมอบให้คนละหนึ่งต้นก็แล้วกันนะยันหลานที่มาเยี่ยมยายนี่
ว่าซั่นมอบเป็นของที่ระลึก มาเยี่ยมเฮือนยายมีต้นไม้มงคล
หรืออยากได้ต้นอื่นๆก็ไปเลือกดูแก้วสารพัดนึกยายก็มี นี่ พลับพลึงด่างยายก็มีหรือจะเป็นว่านมหาบัวสีขาวก็มีแก้วสารพัดนึก นี่กวักพระพุทธเจ้าหลวงยายก็มีฤาษีผสมหรือจะว่านทิพเนตรก็มีนะจ๊ะ
ว่าซั่นป้ายายเราก็เริ่ม ประชาสัมพันธ์ต้นไม้ของเราเลยเนาะหลานๆมาเยี่ยมทีนึง <laughs> มีบ่อึดละว่าอยู่หลังเฮือน สำหรับบริษัทห้างร้านต่างๆอยากจะเอาไปมอบให้กับลูกค้า ก็ได้บ้านพักโฮมสเตย์ มีลูกค้ามาพัก ก็เอามาเป็นของกำนันมาเป็นของขอบคุณลูกค้าที่มาพักที่บ้านพักโฮมสเตย์เนาะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ทางบ้านพักโฮมสเตย์ของเรา มีเสน่ห์จันทร์ขาวมอบให้คนละหนึ่งต้นครับว่าสันปาทิโทคักขนาด คักขนาดคักขนาด เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือห้วงมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์ขาวไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้เศรษฐกิจไม้แห่งการขอบคุณและไม้แห่งการเรียนรู้ครับ ท่านผู้ช ม